สวัสดีครับ มื้อนี้มีมีดว่างมาให้ชมนะครับ สี่เล่ม บาเลื่อยนะครับ ความยาว 10 นิ้ว ทั้งสี่เล่มนะครับ ว่างทั้งสี่เล่มนะครับ เบิ่งเล่มที่หนึ่งนะครับ ด้ามในส่วนด้ามจะเป็นฮากไม้พะยูงนะครับ ตางามๆนะครับ ด้ามฮากพะยูงมีตานะครับ เป็นใบบาเลื่อย ถิ่มผิวไฟเบิดทั้งสี่เลยครับ อันนี้ผ่านการอบชุบแล้ว แต่ว่าเรายังบ่ทันได้ลับคม ก็จะมาแต่งในส่วนของด้ามก่อนครับ ค่อยจะลับคม แล้วก็พร้อมฝักนะครับ เป็นฝักไม้แดง ฝักไม้แดงทั้งสี่เล่มครับ สันตัวนี้ก็สันหนาประมาณ 5 มิลครับ ความยาวใบมีด 10 นิ้วครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ด้ามไม้ยูง แต่ว่าเป็นฮากครับ เล่มที่สองก็ อันนี้ก็เป็นฮากไม้พะยูงคือกันครับ แต่ว่าติดกระพี้ ตัวนี้จะพิเศษแหน่ก็สีเพิ่นจะแป๊ดแหน่จักหน่อยครับ ติดลายไฟ ติดกระพี้ บ่มีตำหนิ บ่มีแตกเลยครับ แต่งแล้วก็รับรองว่าบ่มีฮอยแตกแน่นอนครับ ถ้าเราได้เข้าได้หยังประมาณนี้แล้วก็บ่มีฮอยแตกครับ เล่มที่สองนะครับ เล่มที่สามจะเป็นในส่วนของประดู่ ด้ามประดู่ ตัวนี้เป็นดู่ส้มนะครับ ประดู่ส้ม ด้ามบ่มีตำหนินะครับ บ่มีฮอยแตกครับ ว่างทุกเล่มนะครับ สันตัวนี้จะหนาประมาณ 4 มิลครับ เล่มที่สามสันจะหนาประมาณ 4 มิลครับ ก็บ่ทันได้ลับคมครับ ความยาวใบมีด 10 นิ้วส่ำกันครับ มาชมในเล่มที่สี่ครับ เล่มที่สี่จะเป็นประดู่แดง ดู่แดงดู่เลือดนะครับ ด้ามครับบ่มีตำหนินะครับ อันนี้เรายังบ่ทันได้แต่งครับ ผิวไฟแล้วก็คมยังบ่ทันได้ลับ ในรอบนี้เป็นบาเลื่อย เราก็จะตัดร่องออกนะครับ เพราะว่าในร่องมันจะมีทังสเตน มันสิบ่ค่อยแข็ง เราจะตัดร่องออก เราก็เน้นพกพาเดินป่าใช้งานหนักเลยครับ รอบนี้ ครับ ว่างทุกเล่มนะครับ เดี๋ยวส่วนราคาผมจะทิ้งเบอร์ให้ เพราะว่ามันแจ้งราคาไปแล้วเขาสิมักบล็อกช่องผมนะครับ 1 2เป็นด้ามไม้พะยูงนะครับ 3 4เป็นด้ามไม้ประดู่ บ่มีตำหนินะครับ ในส่วนของด้าม บ่มีแตกบ่มีร้าวนะครับ เล่มที่3นี่ จะพิเศษกว่าหมู่ก็เพราะว่า ด้วยรูปทรงใบจะเรียวก็ราคาเขาก็มันก็จะบ่ซ้ำหมู่ดอกครับ เดี๋ยวเราก็ ต้องโทรมาถาม เพราะว่าผมบ่สามารถแจ้งราคาได้มัน เดี๋ยวช่องผมสิบินครับ ผิวไฟนะครับ ผิวไฟทั้ง4เล่ม ครับ ก็จะมี มีดพร้อมฝักแบบพร้อมใช้นะครับ มีดพร้อมฝัก ในส่วนของฝักจะเป็นฝักไม้แดง ความแข็งนี่บ่ต้องสืบครับ ไม้แดง
ถักไว้เพิ่มอีก50 บาท
ถ้าจะเอาแบบว่าเน้นแบบสะสมจักหน่อยก็ แบบรัดหวายเพิ่ม ก็จะเพิ่มอีกดวงละ50 บาทนะครับ รัดหวายก็ขังคอด้ามแล้วก็ถัก3ปอ ในส่วนของปอก หวายแท้นะครับหวายหางหนูบ่แม่นหวายพลาสติกนะครับ จะเพิ่มอีกเหลี่ยมละ50 บาท ครับผม ถ้าสนใจก็ โทรกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้แหละครับยังบ่เสร็จ 100% มันก็ได้ประมาณ 70% นี่แหละครับ เดี๋ยวแล้วสิลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ